5 เรื่องที่ต้องเช็คก่อนคิดจะเป็นหนี้ การเป็นหนี้นะคะไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะ ถ้าเรามีการวางแผนและจัดการหนี้ที่ดีพอ ข้อที่ 1 เช็คความจำเป็นค่ะ คิดก่อนนะคะว่าหนี้ที่คุณกำลังจะสร้างนั้นมันมีความจำเป็นกับชีวิตเรามากน้อยแค่ไหน 2. ความมั่นคงของรายได้ คุณต้องเช็คก่อนนะคะว่าคุณสามารถชำระหนี้ได้ตรงเวลาไหม เพราะหากคุณชำระหนี้ไม่ตรงเวลาสิ่งที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของดอกเบี้ยค่าปรับต่างๆอีกมากมายและดอกเบี้ยเหล่านี้ของหนี้นะคะมันเกิดขึ้นทุกวันค่ะจะเป็นเงินก้อนใหญ่มากเพราะฉะนั้นเช็คก่อนค่ะว่ารายได้ที่คุณมีอยู่นั้นมั่นคงสม่ำเสมอหรือไม่ 3. ประเมินความสามารถในการชำระหนี้การที่เรามีรายได้แล้วมันไม่ได้การันตีว่าเราจะมีความสามารถในการชำระหนี้นะคะการจะดูตรงนี้นั่นคือคุณต้องเอาภาระหนี้สินที่คุณมีค่ะมากองรวมกันก่อนแล้วดูว่าเมื่อเทียบกับรายรับแล้วมีอัตราที่เป็นหนี้นั้นเท่าไหร่ในทางการเงินแล้วนะคะคุณไม่ควรมีหนี้เกิน 40-45% ของรายได้ค่ะเพราะว่าถ้ามันเกินแบบนี้แล้วคุณจะไม่มีเงินที่จะใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ 4. เลือกของประเภทสินเชื่อให้เหมาะสินเชื่อแต่ละประเภทนั้นนะคะมีการคิดดอกเบี้ยและระยะเวลาที่ไม่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูให้เหมาะนะคะว่าหนี้ที่คุณกำลังจะสร้างนั้นต้องใช้สินเชื่อประเภทไหนค่ะ 5. เปรียบเทียบเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยของแต่ละสถาบันการเงินนะคะเลือกที่เหมาะกับเราที่สุดนอกเหนือจากอัตราดอกเบี้ยแล้วคุณยังต้องพิจารณาถึงค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายของแต่ละสถาบันการเงินด้วยค่ะเมื่อเช็คครบ5ข้อแล้วนะคะก็ไปเป็นหนี้กันเลยจ้าเรื่องเงินเรื่องง่าย Fin Fin Talk